คลิปนี้ก็อยู่ที่ร้านยำยำเย็นนะครับ วันนี้ออกร้านมากี่โมงครับเนี่ย
วันนี้เหรอพี่ถึงนี่เกือบเกือบห้าโมงอะสี่โมงครึ่งฝนมันลงเม็ดเนาะ
อืม
ถ้าฝนตกหนูก็ไม่อยากโดนฝน น้องเอาปูม้ามาส่งช่วงฝนตกพอดีอ่ะ
อืม นี่ยำอะไรครับ
ยำผักกระเฉด ทำไม่ทันลูกค้าฉะเชิงเทราเมื่อกี้พี่ กินเยอะมากเลยกลับไปแล้ว
ลูกค้าจากแปดริ้วมาอีกแล้วนะครับ
กลับไปเมื่อกี้อะที่จอดรถอ่ะ
<laughs>
อันนี้ใส่เขาใส่กุ้งอย่างเดียว ลูกค้าหนูโทรมาถามอยู่ว่าพี่จะมาหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาจะมาไหม บอกว่าเดี๋ยวแม่หาคนขับรถก่อนแม่จะไปหา คนที่เอาผักมาให้อ่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่าช่องจะมาไหมบอกไม่รู้พี่เขาจะมาหรือเปล่าหนูก็บอกเนี้ย บอกเดี๋ยวแม่จะแวะมาหา ของที่ทำยำไว้แล้วมันไม่ไหน ยำไข่เยี่ยวม้า ไข่เยี่ยวม้าขายดี โอเคไหมลูก ปานกลาง โอ้โห นั่งอยู่ไหนอ่ะยืนอยู่ไหนอ่ะ ตายหาหนูไม่เจอ หันไปดูว่าได้แล้วลูก
ไป ไปเดิน
อ๋อมา เออได้แล้วลูกแล้วก็อ้าวน้องไปไหน โอ้ย หันไปเรียกไม่ใช่หนูหนู
ใส่ถุงให้หนูนะแล้วก็เอาโฟมให้ด้วยหนูเดินมาไกล
จ้า จ้า ไหนลูกฟังไหน
นู่นไม่มีที่จอด
หนูเอาไม่ใช่ลูกค้าเราเรียกเรียกเกอร์ เรียกเขาเขามองหน้าด้วยนะ
เอายำมะม่วง
ม่วงใส่อะไรคะประกอบอะคะ
ค่ะใส่ประกอบ
เผ็ดไหมคะ
เออเผ็ดกลาง อันนี้ใส่ถุงไหมคะ
ใส่ถุงแล้วก็เอาถ้วยไปอะค่ะหรือว่าใส่ถุงกลับบ้าน
ใส่ถุงเฉยๆค่ะเดี๋ยวรอข้างหลัง
แอมนะคะ
ยำไข่เยี่ยวม้าครับ
ไข่เยี่ยวหมาวันนี้ไข่เยี่ยวหมาค่ะ
ที่เด็ดที่ขาดไม่ได้เลยต้อง หมู สับ
ฝนตกน่ากลัวมากอะพี่หนูนึกว่าหนูแบบ
ยังดีไม่ค่อยมีลมเนาะ
โอ้ยหนู มีลมนะตรงนี้มีลมตรงนู้นข้างล่างตอนประมาณสิบเอ็ดโมงอะมีลม ให้น้องเอาปูมาส่งบอกหนูเร็วๆพี่ไม่อยากเปียกฝน ได้ปูสาย พี่ไม่อยากเปียกฝน เรดาร์มันมาแบบน่ากลัวมากอะ
ร้อนอบอ้าวมาหลายวันไง
มันมันไม่อยากเปียกฝนช่วงนี้ไงพี่กลัวมันไม่สบาย พี่เขากำลังคิดเป็นโรคไอ้นี่กันอยู่
หมดแล้วล่ะฝนตกมาล้างแล้ว
มีถึงวันที่สิบเจ็ดอะพี่ฝน จะตกยาวหรือเปล่า หนูไอ้นี่หอมหอมเจียวหนูเทราดไปเลยไหม
มาครับยำหอยนางรม
ร้านหยุดกันเยอะเนาะพี่เนาะ
ฝนตกกันเนาะอย่างว่าแหละแล้วขายไม่ค่อยดีด้วยคนน้อย
เมื่อวานหนูนึกว่าหนูจะเงียบหนูได้ขายตอนลูกค้ามาหลัง พ่อ พ่อให้แม่โทรมาตามไปกลับบ้าน
<laughs>
บอกว่าไม่เดี๋ยวไม่สบายกลับบ้านกลับไปพักผ่อน น้องสั่งใส่ถุง
ยำมะม่วงครับ
ศรีราชาฝนน่าจะตกเยอะวันเนี้ยฝนมันมา
ทั้งฝนทั้งลมเลย
เออ ฝนมันมาทางนู้นอะ
ยำมะม่วงครับ
แยกถั่ว ถั่วกับปลากรอบ คนอยากกินยำปูม้า ยังไม่มา นี่ไงมาพอดี คนเอาผักมาให้ที่โทรถาม
อ๋อ
แม่สวัสดีจ้า เจอพอดีเลยแม่ อันนี้มาจากช่อง โทรมาถามก่อนขายดีเปล่า บอกเขาว่าแม่จะมาไม่รู้แม่จะมาตอนไหนโทรได้แล้วลูก ของสาร
โน่นโน่นคนนู้นนั่งอยู่นู่นนะ
อ๋อสวัสดีลูก
เอาอะไรหนูจะเอาอะไรเอาหอยนางรมเหรอ
จ้า ปูม้ากุ้งสด จ้า
ปูม้ากุ้งสด
เผ็ดได้ไหม
เผ็ดที่บ่มเยอะขนาดหนูว่าเผ็ดขนาดหนูก็บอกไปเลย ลูกสาวก็ไปธุระบ้านแม่ผัว
อ๋อ อันนี้หลาน
มามาทิ้งไว้เดี๋ยวเขามารับเนี่ยตรงเนี้ยนินจา อาจารย์สั่งปูกับกุ้งสองสองถุงด้วยนะ ค่ามาส่งค่ามาส่ง
บัวกุ้งสองถุงเหรอ
นี่ มีของฝาก
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ FC เอาของมาฝากครับ
มีดอกแคร
นี่ ครับ
ยอดมะรุมยอดมะรุมวันนี้ตำพริก
ครับ
แล้วก็พริกขี้หนู
โอ้โห
มะรุมขูดมาเสร็จ แล้วก็ดอกมะรุมมากินเป็นบ้างโลกอร่อยนะ
พร้อมเลยอ่ะแม่เข้ามาเขาจะแบบว่า
เป็นครับ
ข้าวก่อนที่เคยมาให้อ่ะ เมื่อก่อนมาให้แหละก็หยอดมะรุมนะ
อันนี้มาจากไหนนะครับ
อยู่เนี่ยหลังโรงพยาบาลชลบุรีนี่
อ๋อ อยู่แค่นี้
ตรงลงลงน้ำเอทูบีมีมะม่วงมาฝากลุงนะ
ครับ
พอดีมันเพิ่งจะสุก ปากตะกร้อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันปากก็จะเอ้ยเดี๋ยวมันบ่มสุกก็จะเอาไปกิน
อันนี้ลวกจิ้มน้ำพริกได้ใช่ไหม
ได้มีมะนาวมีที่ต้นมาให้ลุง
อ๋อครับ
ใหญ่ มีมะเขือพ่วงมาเสร็จเลยมีพริกมาเสร็จ
ส่วนมาเอง
พอดีเก็บตำพริกก็เลยเก็บมะเขือไง ไปฝากหลานนะเห็นมันมีลูกเห็นหลานแล้วเห็นมีอยู่คนผู้ชายอ้วนอ้วนอยู่
ครับ นอนอยู่ในรถเนี่ย
ละ
หลับอยู่ โอ้โห
มันป่าตะกร้อนี่ยังไม่ใหญ่มันลูกใหญ่กว่านี้นะมันป่าตะกร้อ
ลูก นะครับ อันนี้มันพันธุ์อะไรนะ
ไอ้น้ำดอกไม้เขียว
อ๋อ
ต้นที่บ้าน ไอ้แล้วเก็บบ่มไปตั้งหลายลูกพอดีให้ลูกๆทั้งหลานไป
ครับ
แม่เขาใจดี
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายคลิปต่อก่อน
ตายเลย ดูลูกสาวมาส่งเขาไปธุระบ้านแม่ผัวนินจาเดี๋ยวเขาจะมาหาละ
อ๋อ
วันนั้น
ผมนึก
ใครแล้วมากับลูกชายไม่ได้กินเลยแหม
กลับ
มากันตั้งหก
<laughs>
อุตรดิตถ์
คนไอ้ลูกสูสาชวนลูกชายมารถจอดตรงนั้นแหละ
หนูหนูว่าจะขายวันจันทร์แล้ววันอาทิตย์หนูขายหมดเลยหนูก็เลยไปเลย
เรา ก็วันนั้นดูคลิปใช่ไหมก็ว่าเงี้ยวันไปวันที่ยี่สิบสี่นะเห็นได้ยินพูดอยู่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ว่าเงี้ยเออเขาคง
นัดลูกค้าไว้ด้วยแล้วก็ไม่ได้ขาย
ว่าเขาคงกลับมาแล้วอาทิตย์นี้ไม่ไปแล้วลูกเออชวนลูกชายมาว่าเขาไม่อยู่
ยาวเลย
แม่พ่อมาอีกอาทิตย์มายังไม่กลับเลย
<laughs>
แล้วเอาโทรศัพท์มาโทรหาแล้วกันเลย ไม่ได้โทรมาเวียนสองรอบพอดีมากินแบบเนี่ยตรงเนี้ย ซัดกันไปเป็นพันเหมือนกันอ่ะซื้อกันหลายอย่างไปซื้อยำตรงนู้นอ่ะ เขาก็อร่อยอยู่นะ
อ๋อ
ลูกชายก็ซองซื้อมากินลูกสะใภ้ก็มาด้วยหลานมาเนี่ย มากันหกคน เอาเสื่อมาปูนั่งเล่น
ยำปูมากุ้งใช่ไหมลูก
ดอกมะรุมมันก็อร่อยดีนะเรากินพริกมะนาวนะมันก็เข้ากัน
ครับ
เขาก่อนที่เคยเก็บไปให้เก็บดอกสลิดไปให้เห็นไหมเหลืองๆอ่ะหอมอ่ะ มีเมื่อวานเก็บไปน้อยนึงไปตำน้ำพริกกิน น้ำพริกมะนาว หนูมีกระถิ่นมาด้วยก็
จ้า
ไอ้เก็บกระถิ่นมาให้สี่กรัมแล้วเก็บไปให้น้องข้างบ้านสามสี่กรัมก็ชอบกินของหนูมีอะไรมีพริกขี้หนู
อ๋อ
แล้วตำพี่ก็มีมะเขือพวงมาพร้อมไหมน่ะ มีมะเขือพวงมาด้วยนะ
ตามน้ำพริกกะปิได้พอดีเลย
นั่นน่ะตำได้เสร็จได้มีมะนาวพร้อม เก็บไปสนองต้นน้องสาวนะ ไอเต็มไอเต็มเอาเลยซื้อเลย มากับยายไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแค่แค่เดินกลับ ไปแล้วพกมาพันเหลือไม่หลายร้อยอยู่กินกันไปเป็นพัน กินหมดไปกับสามร้อยเลยแล้ว อันนี้ของหนูด้วย
จ้าขอบคุณนะคะ
นี่ดอกแครพอดีเก็บไว้ต้นนะที่บ้านมันมีอยู่
อันนี้คือปูม้ากุ้งสด
แล้วมีมะม่วงมาให้ด้วยนะ แต่ของหนูเป็นมะม่วงบ่มแต่ของเขาเป็นมะม่วงบาดตะกร้อ
จ้า
ได้มาแค่นี้เที่ยวนี้เที่ยวก่อนก็ได้หลายลูกก็มีกระถินมาเนี่ยก็มีดอกแครมา
แบ่งแยกกันเรียบร้อย
เต็มก็เอิม ไม่มียำช่วยนะ ช่วยอะไรช่วยอะไร
อื้อหือ นี่นะครับ
ตังค์อ่ะ ไม่พกตังค์มาเลยนะ
มากับยาย
ใช้เยอะไหม มาช่วยเขานี่ละเขาเรียกอะไรวะวันนี้วันนี้ละ เราไม่ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ไปซื้อที่ไปแค่นี้ อ่ะเท่าไหร่เลยยี่สิบบาท อ่ะแล้วก็ช็อกโกแลต แล้วเท่าไหร่
ผักกระเฉดเอาไหมคะ
ผักบุ้งเอาไหมคะ ผักบุ้งเอาไหมคะ กะหล่ำก็มีเอาเปล่า ไอ้มิ้วจะเอาอะไรไอ้มิ้วสั่งเอา เยี่ยมเลย
ต้องสั่งยำกุ้งสด ปูไหมปูตวงก็ได้เอาสั่ง
เอากุ้งอย่างเดียวอะ
ยำหอยนางรมครับ พวกนี้ก็มีผักทานนะครับ
โอ้
เป็นกระสอบ
โหแล้วหลานมันเอา
จ้า
หลานมันเอายำกุ้งสดอย่างเดียว
เผ็ดไหมลูก
ไม่ต้องมาก
เออเขากินเผ็ด
ลูกชิ้นหมู
เดี๋ยวจะให้ดูความใหญ่ของหอยนางรมนะครับ สุดยอด ถ้าต้องมีหอมเจียวด้วยนะครับ
เดียวอันนี้ไม่หมด
หอมเจียวแล้วก็ทานคู่กับกระถินริมรั้ว ซึ่งตอนนี้
เขามาคนเดียวเนี่ย
อ๋อ มากันหมดครับอยู่ในรถ พอดีตัวเล็กเขานอนอยู่
จังหวะดีจริงๆเลย ป้าอยู่ ไม่รู้จะมีรถมาส่งหรือเปล่าเขาบอก
นี่นะครับ จ้วงกันแบบไม่ยั้ง
อร่อยตรงนี้แหละพี่
ความอร่อยอยู่ที่ตรง
หอมเจียว
กระเทียมเจียวนี่นะครับ
จ้ะ
เอายำมาม่า
จ้ากันนะลูกของคิวนั่งก่อนก็ได้มาลูกมาอันนี้เขากินไม่เผ็ด
เดินไปไหนกันแล้วอ่ะ
นั่งอยู่ข้างในอันนี้ไม่เผ็ดต้องระวังเผ็ดเลยพี่กระเทียม
อะไรบ้าง
ลูกค้าทยอยมากันแล้วครับ
อะไรลูก
ยำเออหอยนางรม
ค่ะ
เออยำหอยนางรมเอา
สองคิวหนูแป๊บนึง
ปูม้า
มา
ยำหอยนางรมกับปูม้านะคะ
ปูมาถ้วยหนึ่งแล้วหันรมถ้วยหนึ่งสองคิวลูกนั่งไหนอะตบรถหน่อยเดี๋ยวก้นหาย อันนี้ไม่เผ็ด เผ็ดน้อย
ถ้าไม่เผ็ดนี่สีก็จะออก
น้ำยำ
จืดๆนิดนึงนะครับ ไข่เยี่ยวม้าออกดีครับวันนี้
ไข่ยังมาลูกค้าไปเลี้ยวอะมาสั่งห้าฟอง กินคนเดียวหมดเลยครึ่งโหลเลย
ไข่เยี่ยวม้าคนเดียวห้าฟอง
เขามากินอย่างนี้ทุกครั้งนะพี่ถ้าเขามาปุ๊บเขาสั่งยำไข่เยี่ยวม้าห้าฟองคิดตังค์ไปเลย
อืม
เขามาเขาจะกินแบบเนี้ย
แสดงว่าชอบมาก
เขาบอกไข่อร่อย แต่เขากินยำหอยนางรมอย่างอื่นด้วยนะแต่ไข่เยี่ยวม้าเนี่ยเขาจะสั่งห้าฟองทุกที
ของโปรด
กินเหมือนเดิมเนี่ยห้าฟองเหมือนเดิมคิดตังค์ โอ้ โอ้ทำไม ยังไม่มา
ตอนนี้ ร้านยำยำเย็นก็มีเอกลักษณ์ สังเกตง่ายๆที่หลังคานะครับหลังคาสีชมพูกระติกสีเขียว ของแท้แน่นอนนะครับ ยำยำเย็นนะครับไม่ใช่ยำใจเย็น ถ้ายำใจเย็นจะอยู่อีก ข้างบนนู้น
ทำใจเย็นฝั่งนี้
<laughs> ของแท้ต้องยำยำเย็นเท่านั้นนะครับ
ทำใจเย็น
หลังคาชมพูกระติกเขียว สะพานเฉลิมพระเกียรติยูเทิร์นแรกเลยครับ หรือชื่อเก่าสะพานใหม่
สะพานใหม่ สะพานใหม่ เรียบชายทะเล
ช่วงที่สี่ ติดกับช่วงที่กำลังก่อสร้างนะครับเดี๋ยวช่วงก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ย น่าจะมีคนมาเที่ยวอีกเยอะนะฮะ อืม อันนี้คือ
ยำกุ้งสดจ้ะ
ยำกุ้งสดครับ พี่กุ้งก็จะแยกไว้เป็น กิจจลักษณะนี้ครับสำหรับกุ้งที่จะใช้ลวกกุ้งที่จะใช้ทานสด
ถ้าถ้าใช้ลวกตัวมันจะใหญ่หน่อย ถ้าถ้าดิบมันต้องตัวย่อมลงมาหน่อย
มันถึงจะอร่อยเนาะ
เพราะว่าเวลาเคี้ยวแล้วมันไอ้นี่มันจะกระเดียมอ่ะ
มันอะไรนะมันจะกระเดียม
จะกระเดียม เวลาเขากินตัวใหญ่ลูกค้าบอกถ้าตัวใหญ่มันจะแบบ
นี่นะครับ เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักว่าจักกระเดียมคืออะไรนะครับต้อง
มันแหยงแยง
รุ่นรุ่นรุ่นใหญ่ขึ้นเท่านั้นนะครับ
มันแหยงแยง
นี่ นี่นะครับ ยำกุ้งสด ก็ชมยำปูม้าเป็นยำสุดท้ายนะครับ
ยำปูม้า น้องสั่งยำปูม้าก็หอยนางรม
ผสมกันใช่ไหม
เปล่าเลย
อ๋อแยก พอหอยนางรมได้ชมไปแล้วก็ชมยำปูม้า อย่าคลิปจะนานไป
เมื่อวานลูกค้าก็มาตอนทุ่มหนึ่ง
อย่าลืมนะครับ ห้าโมงของทุกวัน มาชิมยำกันได้
ถ้าแดดเปรี้ยงๆก็เลยไปหน่อยนะ
ถ้าวันไหนแดดแรงก็เลทๆหน่อยนะครับสักห้าโมงฝ่าๆหน่อย
ห้าโมงครึ่งเจอแน่นอน ทีมปูได้ช้าไหมคะก็เลทออกมา ถ่ายไม่ทัน
หยุดทุกวันพุธนะครับ แล้วก็วันที่พายุแรง
ไม่แรง
เพราะเคยเจอเหตุการณ์รถพ่วงบินมาแล้วนะครับ เพราะลมแรงมากเพราะทะเลนะครับ แล้วตรงนี้มันเป็นที่เปิดโล่งเลยเนาะ ลมมาเต็มๆ
เอายำมาม่า
จ้าใส่ถ้วยใส่ถุงลูก
ใส่ถุงจ้ะ
หันเลยนะ
เห็นนะครับก็ฝากกันไว้
แป๊บนึง
คลิปสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ